ผมบอกน้องๆทั้งหลายว่า พวกเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว อยู่ที่ไหนก็ตายเหมือนกัน รวมถึงแม่ทัพด้วย ไม่รู้จะตายวันไหนตายแล้ว ตายแบบมีเกียรติตายเพื่อชาติบ้านเมืองมันดีกว่าไหม ดีกว่าไปรถแหกโค้งตาย เมาแล้วขับ หรือโกงกินบ้านเมืองแล้วถูกจับเข้าห้องขังตายคาห้องขัง เมื่อถึงเวลาคนเรา ตายทุกคน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ขอให้พวกเราจำไว้ให้ดีว่า เราต้องช่วยกันรักษา ธงชาตินี้ไว้ บรรพบุรุษเรา สมัยก่อนพระนเรศวรพระเจ้าตากสินรวบรวม เสียเลือด พระมหากษัตริย์บางองค์เสียชีวิต หาแผ่นดินมาให้ลูกหลานเราอยู่ เมื่อถึงเวลา บางคนก็อายเหลือเกินที่จะร้องเพลงชาติ แล้วอีกเพื่อนเมืองอีกประเทศหนึ่ง ไม่มีเพลงชาติด้วยซ้ำและแผ่นดินที่จะยืนก็ไม่มี อายทำไม